แยกเลยชิงดำไม่เป็นเลยดีกว่า
ชิงดำก็ไปลมได้
ชิงดำครั้งที่สอง นะครับ นี่ครับเจอแล้วครับกำปั้นกับลิงลม ยืนดีๆเล่นดีๆและ อันละเล่นกันขึ้นมาไปที่เลย บอขึ้นหายังออก ใกล้ๆ นะครับ แฟนมวยอยากออกยังออกได้กำปั้นออกเลยได้ ไปออกรถเห็นบ่เห็นบ่เลยเล่นสนุกสนุกโย หาจังหวะออก โอ้ นั่นแหละ เย็นเด้ โอ้ย เด้กำปั้น โอ้ยเย็นเด้ไม่ต้องเตะสูงไม่ต้องเตะสูง ไม่ต้องหนีเดี๋ยวปั๊บไม่ต้องหนีเดี๋ยวละ ปั๊บเล่นมี ตินหน้าเด็ตินหน้าเด็ตินหน้า ปั้มอะไรมาให้ช่วยลิงลมปั้มมาขึ้นมาเป็นกรรมการเลย เย็นเด้เย็นเด้สลับบอกกันเลยดังกัน แย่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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยแล้วก็ หน้า แยกแยก เอากรรมการเป็นกรรมการหน่อยแล้วโอ้ยโอ้ย มวยซ้ายไปเอามวยซ้ายไป เย็นดิ โอ้ยการไม่ทันเกมเลยครับ จังหวะออกปั๊บหาจังหวะออก หาจังหวะออก นั่นแหละ เอาพักกินน้ำมันพักกินน้ำมันพักน้ำหน่อยพยายามออกซ้ายซ้ายรู้ป่ะ ออกกันเรื่อยๆแยก ไม่นิดนึง เดี๋ยวมีปั้มเดี๋ยวมีปั้มเร็วเร็ว เอา อีกนิดนึงอีกนาทีนึงอีกนาทีนึงเร็วอีกนาทีนึงเร็วปีกองเชิดเร็วปีกองเชิดเร็ว ปีกองเชิดเร็วแยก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 ปีกองเชิดเร็วปีกองเชิดเร็วยกท้ายเร็วยกท้ายเร็ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบรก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 ตอนนี้อีกประมาณนาทีหนึ่งแล้วก็เป็นสถานการณ์ชิงดำนะชิงดำนะต่อยชิงดำกันนะชิงดำนะอ้าวอ้าวชิงดำอ้าวอ้าวชิงดำนะชิงดำนะอ้าวชิงดำนะชิงดำนะ ชิงดำเลยชิงดำเลยปั๊บแยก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 ชิงดำนะชิงดำนะ ชิงดำโอ้โห เสร็จแล้วโอ้ย โอ้ยเสร็จแล้วเว้ยชิงดำอ่ะชิงดำเสร็จเลยปั๊บ โอ้ย เอ้ยอย่ามั่วดิป้าอย่ามั่วทำไมอ่ะ อย่ามั่วดิอย่ามั่วดิอย่ามั่วดิชิงดำเนี่ยโอ้เฮ้ยชิงดำโอ้เฮ้ยโอ้โหชิงดำไม่เป็นเลยว่ะ แดงชิงดำไม่เป็นเลยว่ะ
ไปลมได้
ชิงดำไม่เป็นเลยว่ะโอ้โห โอ้โห ชิงดำไม่เป็นเลย โอ้โห โอเคไปพอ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 โอเค คีบมาปั๊บ แหละแข็งไว้กำปั้นแข็งไว้คอตั้งไว้กำปั้นคอตั้งไว้ดึงไปคีบคอขวาคอดึงไป เร็วแล้วเร็วดึงดิดึงดิ ดึงคีบไป อันแหละยืนดิเร็วคีบไป คีบคอ ดันไม่ดิดันไม่ดิดันไม่ดิคีบดิ เยอะเยอะดิ ขายืดอย่ากอดอย่ากอด แล้วเร็ว นี่คีบไปคีบไป ดันไปดิปั๊บดันไปเองถอยหลังเข้าเชือกทำไมอ่ะ อย่ากอดอย่ากอดเองจำไว้อย่างเดียวอย่ากอดบิดไปดิบิดไปดินั่นแหละ กดมานั่นแหละนี่ นั่นแหละปั๊มให้สนุกหลามหลามมาเร็วหลามมา เร็ว แรงแรงออกเร็ว เร็ว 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 เร็วเร็วเสียงหายเสียงหายเสียงหาย เร็วดิเร็วดิ เร็ว เร็วดิเร็วดิ บิดเยอะๆปั๊บบิดเยอะบิดเยอะบิดเอวเยอะ บิดเอวบิดสะโพกเยอะ
ไปเร็ว ซ้าย30 ตีนซ้าย ใจยาว
เนี่ยเวลาหนูเตะ
50เตะได้เยอะเนี่ย
เวียงเวียงเวียง
ฮะ
รู้เปล่าเวียงออกไป
50ก็เตะได้ดูแล้วเนี่ยดูน้ำหนัก บิดเยอะดิบิดเยอะดิ ซ้ายยังไม่เนียนเลยซ้ายยังไม่เนียนเลยมืออย่าตกดิมือตกห้ามตกมือแล้วบิดไปเลยหน่อย
22 23 24 25 26
แรงๆหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เร็วดิเร็วดิ เร็วดิหลักดีดิหลักดีดิ หลักดีดิหลักดีดิ หลักดี
หายใจลึก หายใจลึก
หมดว่า หายใจ
ไปโรงเรียนขอคู่กินสองกล่อง
นวดพวกแรงหน่อยเร็ว เร็ว นวดแรงๆบอกให้นวดแรง
หมูผู้อื่นเขา
ๆบีบแรงๆไม่ได้ไปถูขี้ใครเขาโอ้ย
บีบ
บีบบีบบีบไปแง่งนั่นน่ะไปถูขี้ใครอยู่
มึงหยิกเขาหรือมึงนวดวะนะ กำปั้น มันหยิกนะต่อยซ้ายสักทีดิ
นวดเร็ว จะได้นวดเป็นหัดนวดเป็น ดูเห็นไหมดูพ่อกำปั้นเขานวดเห็นป่ะเขาบีบเองเป็นรูปอย่างเดียวเลยจะมีแรงได้ไงวะ ฮะ ฮะ
เล็กกว่าเลย
นวดดีๆ ปั๊บ
บอกให้นวดไปหยิกเขา
เออ
พกความแค้นนะ
บีบด้วยดิ บีบด้วยดิ บีบด้วยดิ
เจ็บไปนานแล้ว
เอาละ
บีบแรงๆ หน่อย เออ เขาจะได้หายเหนื่อย เออ พวกจะได้หายเหนื่อย เออ
ไปปั๊บ ไปใส่สนับแข้งจริงๆ กับน้องไป เตรียมมายัง
ของเอง ของเองอ่ะ ของเองอ่ะ
ของหนูไปเตรียมมายัง
ฮะ ของเองเตรียมมายังปั๊บ อย่าให้มันหลุดอีกนะ
ห้องน้ำเหรอ อ๋อ น้องจะเข้ามาแป๊บนึง